เดี๋ยววันนี้ เราพามาชมกันตัวนี้22 เมตรความยาวนะ22 เมตรน้ำหนักอยู่ที่6 ตันนิดๆเดี๋ยวเราพามาชมกันการออกปากซอยอ่ะมันจะยากลำบากขนาดไหนเดี๋ยวเราพามาดูกันว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว แต่เดี๋ยวเราต้องเอาอีก2ต้น เดี๋ยวเราเอาอีก2ต้นคือต้นอยู่ข้างนอกอยู่ปากทางไอ้ต้นโน้นต้นหนึ่งแล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่งแล้วก็เราจะถอยยาวเลยเราจะถอยยาวไปนู่นเลยเราจะไปลงที่หัวโค้งข้างในเนาะ พอดีตรงนี้เขาอาจจะสร้างสถานที่ ใหม่ของเขต อ๋อเป็นถนนเป็นถนน นะความยาวคือเราต้องตีวงให้สุดขอบเลย แล้วก็แต่เดี๋ยวนั้นเราจะยกเสาต้นเนี้ยขึ้นมาถ้าเรายกกับเครน30 ตันถามว่ายกได้ไหมคือได้30 ตันได้สบายอยู่แล้วแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าคือพื้นที่มันแคบ เราจะอาศัยวิธีไหนคือจะยกเสา2 2 6 ตันนี้แหละขึ้นมา คือ ถ้าว่าแกมาอยู่เลนฝั่งนี้คือเราต้องปิดถนน ถ้าว่าแกมาอยู่ฝั่งนี้เราต้องปิดถนนแต่ถ้าว่าแกยกคันเดียวยกได้ไหมยกได้แต่องศาคือ30 ตันอะองศาต้องได้ ถ้าองศาไม่ได้นั้นเคคือจะตัดเพราะว่าน้ำหนักอ่ะ มันเยอะถึงทีเนี้ยเราใช้วิธีนี้ เราต้องใช้2คัน ยกท้ายยกหัว30 ตันยกท้าย30 ตันคือยกหัว แล้วก็ 7.5 คือจะยกท้ายแบ่งคนละครึ่งน้ำหนักจาก6 ตันนี้มันจะเหลืออยู่ประมาณ ครึ่งละ3 ตันคันละ3 ตันคันนี้ก็3 ตันไอ้คันนี้ก็3 ตันคือถ้าคันละ3 ตันอ่ะยังไงก็สบายอยู่แล้ว เพราะว่าองศารถคันนี้แต่ว่าเราจะเอาน้ำหนักจริงๆอ่ะ6 ตันนะเราต้องยกเครนต้องดิ่งแต่ถ้าว่าดิ่งนั้นอกมันเสียวไงคือมันจะมี33กับ115อยู่บนหัวนะ เราก็เลยเอาองศาน้อยๆน้ำหนักแค่3 ตันอ่ะสบายอยู่แล้วสำหรับ30 ตัน โอเคเดี๋ยวเราฟังมาชมกัน30 ตันกับ 7.5ของคันใหม่กับของหลวงปู่กำลังจะยก ของผม standby ไว้อยู่ โอเคเราฟังมาชมกันการยกต่อ เอายกเลยก่อนเลย ไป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  พี่นัท6K หน่อย 6K หน่อย เวียนไปเวียนไป ไปเลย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  ป้าป้าป้าพี่นุโอเคหน่อยโอเคหน่อย โอเคหน่อย ล่าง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 วิพี่นุโอเคแกยูโน่ตอนจังที่ท่านหนอ แต่เดี๋ยวตอนนี้นั่นมันขึ้นในท่านี้ใช่ป่ะแต่เดี๋ยวเราจะวางลงให้มันอยู่ในแนว เสาให้มันดิ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยยกขึ้นอีกทีหนึ่ง ป้าป้าล่าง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 วิพี่นึกเลียลูวิยามาสดช่องลู เอาข้ามไปตามฝั่งนี้เลย พี่นึกหดหน่อยหดหน่อย เอาวางก่อนนะวางก่อนนะ วางก่อนเลยวางก่อนเลย มาเก็บมูลาละเก็บมูลาละเก็บมูลากันอีก เอาวางก่อนวางก่อนเลยวางก่อนเลย โอเคเอายกไม้ ยกไม้เลยยกไม้เลย ไปซ้าย ได้ไหม อ้าวเร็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 ว เปิดท้ายหน่อยเปิดท้ายหน่อย โอเคสวย โอเค ทีแรกเราจะยกต้นเดียวแต่เรายกเครน30 ตันยกไม่รอดเราจำเป็นต้องใช้วิธีเนี้ยนี่คือวิธีแต่ว่าคือเรารู้ว่าเครนมันใหญ่จริงเลยแต่ว่าองศามันไม่ได้ใช่ไหมมันจะมีองศาบอกอยู่เห็นไหม ถ้าน้ำหนักเกินอ่ะแล้วก็เครนเรามัน องศามันไม่ได้นั่นเครนมันจะตัดเลยเราต้องใช้วิธีเนี้ย เพราะว่าพื้นที่มันจะกลับไงแต่ว่าเรายกเครนให้ตั้งดิ่งได้ไหมได้แต่นัว มันเสี่ยง115กับ33โอเคยังมีต้นหนึ่งเดี๋ยวเราพาไปชนยกอีกต้นหนึ่งเพราะว่าอีกต้นหนึ่งอ่ะคือ จะอยู่ข้างหลังเนาะเราจะยกตั้งอีกข้างหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราพามาชมต่อ เอาแทงไว้แทงไปก่อนเลย แทงไปเลยเยอะเลยเยอะเลยแทงไปเลย ลุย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  ตามตามเลยตามตามเลย พี่น้องเดี๋ยวเกี่ยวตะขอให้ได้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยหดเข่งเข้าไป Tak apa, ni tali baru, tak apa.
ได้ไว้ด้วยผมเห็น
เอาสลิงไปเก ตะขอ พ่อ พี่นึกแทงมาข้างหน้าหน่อยแทงมาข้างหน้าหน่อย โอเค ยกเลยยกเลยยกเลย อ้าวพ่อเอาพี่นึกวิ่งเลย พี่นึกแทงแค่มาหน้านิดนึงแล้วก็วิ่งขึ้นไปตรงๆเลย ไอ้รู้ไม่กล้าพี่ ไป เอาเลี้ยวต่ำๆหน่อย โหยากนิดหนึ่งตัวนี้มันจะไปติดกับสายแรงสูง33กับ115ไง พี่นึกพาเสามาหน้าหน่อยพาเสามาหน้าหน่อย หดเคดิกหดเคดิก หดเคนหดเคนหดเคน อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งพ่อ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 เอาวางลงก่อนวางลงก่อน ยกมายกมายกอีกที พาไปซ้ายพาไปซ้าย พาไปซ้ายพาไปซ้าย พ่อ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 เลี้ยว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  โอเคโอเคข้างหลังได้ไหมได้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 โอเค ตะกี้โอเคตะกี้เรา ยกขึ้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี่เราจะพามาลงต่อ เราจะถอยไปให้ไกลๆก่อนเพราะว่าเสา22อ่ะมันยาวเราต้องถอยไปไกลๆแล้วก็ตีวนขึ้นมาสุดนู่นเลยแล้วก็เวียนมาตั้งรถอยู่ที่ตรงเนี้ย แล้วก็จะใช้30ตันเป็นคนยกคือเวลาลงแค่คันเดียวได้เพราะว่าพื้นที่กับระยะห่างสาย33กับ115มันห่าง ดู เชฟเฟอร์เทเลอร์ขับตีวง ความยาว22เมตรน้ำหนักอยู่6ตันนิดๆ โอเคเดี๋ยวเรามาชมต่อการยกเสาลงต่อ เวลาขึ้นนั้น ช้าแต่เวลาลงเร็วเปรียบเทียบกันง่ายๆเวลาใครทำกับข้าวเวลาเมียทำกับข้าวนั้นเห็นไหมเวลาเราไปซื้อของซื้ออะไร กว่าจะได้เสร็จกว่าจะได้กินอ่ะใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงเลยเป็นชั่วโมงเลยแต่พอเวลากินไม่ถึง5 นาทีหมด เห็นไหมก็ไอ้นี่ก็เหมือนกัน เวลาขึ้นตะเกียบมันเป็นพื้นที่ยากไงคือมันติดกับเสาไอ้มันติดกับสายแรงสูงไงของ33กับ115ไง คือระยะห่างอยู่อ่ะคือระยะห่างกับ115กับ33ระยะห่างอ่ะเราต้องอยากห่างกับเคเราอ่ะอยู่ประมาณถ้าจำไม่ผิดคร่าวๆนะรู้สึกว่าประมาณ4 เมตรนะ4 เมตร5 เมตรได้ประมาณนี้แหละแต่จำไม่ผิดนะคร่าวๆนะ แต่ทีนี้นั้นเสาอ่ะมันอยู่ข้างล่างอยู่ที่ต้นเสา115พอดีเลยเราก็เลยจำเป็นต้องใช้รถ2 คันเพราะถ้าเราใช้คันเดียวเคเราจะไปแทง115มันอันตรายเราก็เลยจำเป็นต้องใช้รถ2 คันยกท้ายยกหัว โอเคเดี๋ยวเรามาชมกัน การยกลงไม่เป็นไรแหละการยกลงพื้นที่มันกว้างแล้วก็มันไกลจากห่างจาก115จาก33เยอะมากเลยอ่ะเป็น10เลยถึงนี้เวลาลงคันเดียวก็รู้แล้วสบายอยู่แล้วคันเดียวอ่ะโอเค30 ตันยกตั้ง6 ตันสบายอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาชมต่อ โอเคตอนนี้30 ตันเวียนไปแล้ว เอาไปจับลูช่างที ไปจับลูช่างที ตัวนี้ก่อน ล่างปรับสองดีกว่าล่างปรับสองดีกว่า พี่นกยกแค่หน่อยยกแค่หน่อย เอาลองยกดูว่าได้ไหม เอาลองยกดู ไม่ได้ไม่ได้ลงลงลง ล่างขยับมาหลัง โอเคได้สวย ลงหลังเลยลงหลังเลย ตามตามหน่อยตามตามหน่อยตามตามหน่อย โอ้ตามตามหน่อย พี่นักลงหลังลงหลัง ล่าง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  ล่างเสาล่างเสา เอาลองเลียลองดูกัน ไอ้นี่นั่ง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  พอได้ เอาเลียเลยเลียเลย เลีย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  ได้ เรายกต่อท่อนที่สอง ถ้าว่าสายพานอ่ะถ้าเราขึ้นสายพานตัวนี้รับน้ำหนักได้ รู้สึกว่า ประมาณ7 ตันนะเห็นเส้นขีดขีดขีดอยู่อะแต่ว่าถ้าเราไม่พับสองถ้าเราไม่พับนั้นได้ไม่ได้แต่มันเสี่ยงเราพับสองดีกว่าชัวร์กว่า รับรองเราได้สบายแน่ถ้าว่าพับสองอ่ะ โอ้โอ้โอ้อย่าดูล่างดูใต้ด้วยดูใต้ด้วย ว่าคนเล่นคุมบังคับเครนอ่ะเวลาจะยกเสายกอะไรนั้นเราต้อง มองซ้ายมองขวาด้วยไม่ใช่ว่าเวลาจะยกก็ยกอย่างเดียวดูหัวเครนไม่ใช่อย่างนั้นถ้ายกอย่างนั้นเลยบอยแหละคนจับพอได้ตีลังกาแหละ เราตามหน่อยเราตามหน่อยตามหน่อยจับยาก เอาไปแทงไปไป ไปแทงไปเลยแทงไปเลยแทงไปเลย ล่างแทงมาเลยล่างแทงมาเลยล่าง ป้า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 เอาเลียลง เอาหัวลงก่อน ลงเลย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  เอาโอเคได้ได้ได้ พี่เด็กโอเคหน่อยโอเคหน่อย ป้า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  ลงเลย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  เอาลองยกดูก่อนลองยกดูก่อนได้ไหม ไม่ได้ พามาหน้าในนั่งล่างล่างล่าง เบื่ออะไรแกเบื่ออะไรแกเบื่ออะไรแก นั่ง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 ท้ายลิงมาหลังหน่อย เอาลองดูลองดูลองดูโอเคได้ไหม ได้ได้ได้ อ้าวเคนตัด เดี๋ยวเคนตัดเดี๋ยวเคนตัดโอเคได้เอา ถ้าเราพาเครนมาหน้าเยอะเกินถ้าน้ำหนักมันจะ overload นั้น เครนมันจะตัด เพราะว่าเสาหน้ามันแค่ค้ำไว้เฉยๆหรอก คือเห็นไหมตะกี้เครนตัดแล้วเพราะว่าเราเครนมันหันมาด้านหน้าเยอะเกินไงมันจะบังคับไม่ให้เครนมาด้านหน้าเลยคือถ้าน้ำหนักจะ overload อ่ะเขาจะบังคับให้ไม่ให้มาหน้าเด็ดขาดเลยคือเราต้องไปหลังอย่างเดียวระบบ safety ของเขาคือระบบแบบนี้ เป็นตาดาโน่30 ตันคันใหม่เนี่ย แต่ที่หนึ่งแต่ที่หนึ่ง นี่นั่งนี่นั่งนี่นั่งแต่นี่นั่ง ป้าเอาลง ได้ไหมโอเคได้สวย ได้ โอเคจบภารกิจ ยกเสา ความยาว22 เมตรน้ำหนัก6 ตันนิดๆโอเคจบภารกิจของวันนี้